สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรางสไลด์สำหรับงานถ่ายวิดีโอนะฮะ โดยรุ่นนี้นะครับเขาคือตัว Accsoon TopRig S หกสิบ Video Slider นะครับ ก็ช่วยให้เพื่อนๆได้วิดีโอที่นิ่ง smooth และก็ดู cinematic อีกด้วยนะฮะ เหมาะเลยนะครับสำหรับงานถ่ายพวกสินค้า B-roll งานถ่าย food videography หรือจะเป็นงานถ่ายสัมภาษณ์ interview หรือจะเป็น documentary อันนี้ก็ดีเลยนะครับ ซึ่งเขามาพร้อมกับตัวมอเตอร์นะครับที่ built in มาแล้วเรียบร้อยทำให้เราสามารถควบคุมความเร็วแล้วก็ตำแหน่งได้อย่างแม่นยำอีกด้วย และยังมาในขนาดที่พกพาสะดวกอีกด้วยนะ ก็ยาวเพียงแค่ หกสิบ เซนติเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในกล่องเขาให้อะไรกันบ้าง ชึบ กล่องก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น เอส หกสิบ นะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่น รุ่น เอส หกสิบ เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ยาวที่สุดนะ ก็คือยาว หกสิบ เซนติเมตร มีระยะที่เดินทางได้จริงอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนรุ่นที่เล็กลงมาก็คือรุ่น เอส สี่สิบ นะ ก็คือยาว สี่สิบ เซนติเมตร ระยะเดินทางได้จริงอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร นั่นเอง ก็คือสามารถใส่ในกระเป๋าเป้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลย อ่า ปุ๊บ แน่นๆเลยนะครับ อ่า ก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าผ้าสีดำสำหรับเดินทางนั่นเอง เป็นแบบเรียบๆเลยนะฮะ เปิดออกมา เราก็เจอกับตัวรางสไลเดอร์เลยนะครับผม จะเห็นว่าตัวรางสไลด์เนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็นโลหะซะส่วนใหญ่เลยนะครับ อ่า เกือบหมดเลยนะครับรางสไลด์เป็นโลหะ ก็จะมี belt ที่เป็นยางบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะฮะ รางใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะ ก็จะมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ โดยขาตั้งตัวนี้นะฮะ สามารถที่จะหมุนปรับระดับความสูงได้ด้วยนะครับ หรือจะถอดออกก็ได้ ตรงกลางเขาก็จะมีรูสำหรับใส่ขาตั้งกล้องมาให้ด้วย ก็จะมีรูขนาด สามส่วนแปด นิ้ว หนึ่ง รู แล้วก็ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วทั้งหมด สี่ รูด้วยกัน และยังมีซ้ายขวาด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็มีด้านข้างด้วย ก็คือมีครบหมดเลยนะครับ แล้วน้ำหนักต้องบอกเลยว่าไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตัวอื่นกันหน่อยนะฮะ ว่ามีอะไรให้อีก อ่า ก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ และมีในส่วนของตัว spare belt นะครับ สำรอง และก็ตัวไขควงนั่นเองนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจเลยก็คือมีเท่านี้นะครับ คือเขาไม่มีปลั๊กอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่สำหรับเสียบปลั๊กตัวสไลเดอร์มาให้นะครับ จริงๆแล้วควรจะมีให้นะฮะ อันนี้จะไม่มี โดยสิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่มเลยนะครับก็คือตัวแบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ นั่นเองนะแทนการใช้ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะสะดวกกว่าเยอะไม่ต้องมีสายระโยงระยางนะครับและยังใช้ได้นานอีกด้วยนะครับโดยแบตเตอรี่ที่ผมใช้เลยก็คือตัว Deity เอ็น พี เอฟ ห้าห้าศูนย์ แบตเตอรี่ตัวนี้เลย เนื่องจากอย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาเป็นสีเหลืองที่แบบดีต่อใจนะครับใช้แล้วมันสดใสนั่นเองนะอย่างที่สองเลยก็คือเขามีขนาดที่บางมากเพียงเท่านี้เองนะครับและอีกอย่างเลยก็คือเขามีขนาดความจุที่มากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปในไซส์เดียวกันเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะมีความจุอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์นะครับส่วนรุ่นทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน มิลลิแอมป์อาวร์ทำให้ใช้งานได้นานขึ้นอีกด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เสียบเข้ากับรางแบตเตอรี่ได้เลยนะ และอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมแนะนำให้เพื่อนหาเลยก็คือตัว ball head นั่นเองแนะนำให้หา ball head ที่มีคุณภาพดีๆหน่อยนะครับซึ่งจะรับน้ำหนักกล้องของเราได้ดีด้วยนะฮะ โดย ball head ตัวนี้นะสามารถเป็นสกรูแบบ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วก็ได้หรือจะเป็น สามส่วนแปด นิ้วก็ได้นะเนื่องจากว่าตัวสไลเดอร์ตัวนี้สามารถปรับได้สองระดับนั่นเอง โดยรุ่นที่ผมใช้นะครับเขาคือตัว Manfrotto สองเก้าศูนย์ Duo Kit นะจะมาพร้อมกับตัว ball head แล้วก็ขาตั้งนะที่แข็งแรงสไตล์ Manfrotto เลยแถมขาตั้งตัวนี้ยังสามารถปรับตั้งฉากได้อีกด้วยทำให้เราสามารถวางตัวสไลเดอร์นะครับในแนวตั้งได้อีกด้วยนะฮะเรามาทดสอบความนุ่มของรางสไลเดอร์กันเลยนะฮะโดยผมจะถ่ายตัวคีย์บอร์ดตรงนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมจะยังไม่เปิดรางสไลด์แต่จะทำการวางตำแหน่งวางมุมก่อนนะครับว่าเราชอบมุมแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ลองสไลด์แบบดิบๆไปเลยนะ ว่าโอเคหรือเปล่า หากชอบแล้วนะครับเราค่อยกดเปิดนะฮะ เปิดปุ๊บเนี่ยไฟเขาจะติดขึ้นมา ตรงนี้ก็คือไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับซึ่งก็บอกว่าเต็มอยู่นะครับ ปุ่มด้านบนนะฮะก็จะเป็นปุ่ม on off ปุ่มกำหนด A point B point นะครับจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด ปุ่ม loop นะครับหรือการเล่นซ้ำนั่นเองแล้วก็ปุ่ม play pause นะปุ่มด้านบนสุดนะฮะจะเป็นแบบปุ่มหมุนก็คือปุ่มปรับความเร็วนั่นเองนะ โดยทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยให้เพื่อนกดปุ่ม play ก่อนนะครับเพื่อที่ตัวสไลเดอร์จะได้ทำการ calibrate ตัวเองนะครับก็คือวิ่งวนหนึ่งรอบแล้วก็หยุดนะฮะ อ่าอันนี้กำลัง calibrate ตัวเองนะครับแล้วเขาก็จะหยุดนะจากนั้นเนี่ยเราค่อยมากำหนดจุด A นะครับโดยการกดปุ่ม play อ่าสมมติผมจะเอาสุดปลายด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุด A ผมก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็กด pause นะครับแล้วก็กดปุ่ม A นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม play เพื่อไปกำหนดปุ่มจุด B โอเคประมาณนี้แหละฮะ กด pause แล้วกดปุ่ม B ไฟก็จะติดขึ้นมา A B นะครับจากนั้นกดปุ่ม play เลยนะครับเขาจะวิ่งจาก B ไป A หรือ A ไป B แล้วเราสามารถเล่นซ้ำแบบเป็น infinity loop ได้นะครับ นอกจากนี้เรายังปรับความเร็วนะครับ ปุ่มปรับความเร็วที่ผมบอกไว้ นะ ให้แบบช้าสุดๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ช้ามากๆนะ smooth มากๆด้วยนะครับ หรือจะเร็วสุดๆก็ได้ โดยเร็วสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรต่อวินาทีนะฮะ แต่หากเร็วมากเท่าไหร่เนี่ย เวลาที่เขาไปอยู่ที่จุดกลับตัวเนี่ย มันจะมีการ drift การสไลด์หน่อยๆนะครับ ฟุตของเราก็อาจจะไม่ smooth มากนะฮะ อ่า มันจะมี drift นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็มีความเร็วที่สม่ำเสมอเลยนะ ถ้าให้แนะนำก็เอาประมาณแบบกลางๆนะครับ หรือช้าๆไปเลย ก็จะนุ่มกว่า และหากสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าเสียงของตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะเบามาก แทบจะไม่เข้ามาในไมค์เลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับงานสัมภาษณ์ interview พวกนี้นะครับ เนื่องจากมอเตอร์ตัวนี้เขาใช้เป็นแบบ brushless motor แล้วนะครับ ทำให้เขามีแรงเสียดสีน้อยกว่ามอเตอร์ทั่วไปนะครับ มีแรงบิดที่มากกว่า แล้วก็มีระยะเวลาในการใช้งานที่ยาวนานกว่าอีกด้วย หรือหากใครต้องการปรับแบบไวๆนะครับ สามารถกดปุ่ม pause แล้วใช้มือสไลด์ไปแทนก็ได้นะ ให้กด reset ตรง เอ บี point ก่อน เขาก็จะหายไป แล้วเราก็ค่อยลาก มันจะฝืนตัวมอเตอร์หน่อยๆนะครับ เนื่องจากว่ามันเปิดอยู่นะ แต่เท่าที่ผมสอบถามจากทาง Accsoon เพจ Accsoon แล้วก็ในเว็บไซต์และ Facebook เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับ เนื่องจากว่าจะไม่มีผลกระทบกับตัวมอเตอร์ เขาบอกอย่างนี้นะครับ แต่มันก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะ ที่เรามาแบบ ลากแบบฝืนๆมอเตอร์หน่อยนะ ถ้าให้แนะนำนะครับ ก็คือแนะนำแบบ play pause ดีกว่า แล้วไปกำหนด อันนี้คือมันจะฝืนๆเลย มันจะหนืดๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการใช้ผ่านแอปนะครับ ตัวแอปเขาชื่อว่า TopRig นั่นเอง นะ ให้กดเข้าไปนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ แล้วเจอได้ไวมากด้วยนะครับ ชื่อว่า Slider ห้าสี่สี่ห้า จากนั้นกด Connect ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าแท็บแรกตัวนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบปกตินั่นเอง ให้เรากำหนดจุด A point นะครับ สมมุติผมกำหนดตรงนี้นะฮะ A point แล้วตรงนี้ก็จะขึ้น A ขึ้นมาแล้วกด B point นะครับ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอลงในกล้องนะครับ ซึ่งส่วนนี้เรายังไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีสายเคเบิลที่ต่อเข้ากับรางสไลด์เข้ากับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนนี้เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ โดยจุดตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสำหรับสายต่อเข้ากับกล้อง แล้วก็มีสายต่อเข้ากับตัว plug adapter และยังมีสาย ยู เอส บี ซี นะครับที่จ่ายไฟ ห้า โวลต์ให้กับอุปกรณ์เสริม อย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะใช้พวกจอมอนิเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นในส่วนของ calibrate นะฮะ อันนี้เรา calibrate เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม play กับปุ่ม pause นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีการปุ่มเล่นเป็น loop นะครับ infinity loop นะฮะ แต่ที่น่าแปลกใจเลยคือเขาไม่มีปุ่มปรับความเร็วในแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ถือว่าแปลกมาก เราจะต้องมาปรับความเร็วตรงนี้นะฮะ ในส่วนของตัวสไลเดอร์เองนะครับผม แล้วมาดูในแท็บที่สองกันบ้าง แท็บของ Time Lapse นะฮะ กดหยุดก่อนแล้วมา Time Lapse นะ จะเห็นว่า Time Lapse เนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือสายเคเบิลที่ต่อจากรางสไลด์เข้ากับกล้อง ไม่อย่างนั้นไม่สามารถใช้ได้นะครับ เนื่องจากโหมดนี้มันยังต้องการบันทึกภายในกล้องนั่นเอง จุดเด่นอีกอย่างเลยของสไลเดอร์ตัวนี้ก็คือความสามารถในการถ่ายแบบ Parallax นะ หรือถ่ายวนรอบวัตถุและ Panorama ได้ ก็คือ pan จากซ้ายไปขวานั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องมี pan tilt head นะครับ ที่มีราคาสูงนะครับ setup ยุ่งยากนะ แต่ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะไม่ได้แม่นยำเท่านะ โดยวิธีการนะฮะให้เรามาคลายตัวน็อตทั้งสองด้านก่อนนะ เราจะสามารถเลื่อนแผ่นเหล็กตรงกลางได้นะครับ ให้ขึ้นหรือว่าลงได้นะครับ หากเราเลื่อนจากด้านซ้ายขึ้นมานะครับ แล้วเราล็อกนะฮะ เราจะได้มุม parallax หรือมุมที่วนรอบวัตถุนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมกด play ให้ดู มันก็จะเป็นมุมประมาณนี้เลย อันนี้คือ parallax นะฮะหากไปโดนตรงปลายเนี่ยมันจะมี drift บ้างหน่อยนะครับ มันจะ drift ส่วนหากเราปรับ plate เนี่ยให้ด้านซ้ายลงนะครับ ด้านขวาขึ้น จะเป็นมุมพาโนรามาอาจจะเห็นไหมว่ามุมกล้องเขาก็จะเปลี่ยนมุมเลยนะฮะ แล้วกด play บ้าง คือเขาจะแพนจากขวานะครับ มากลางแล้วก็ซ้ายนะครับ จะแพนแบบมุมพาโนรามาเลยนะฮะอ่าช้าหน่อยนะครับปึ๊บอ่ามันจะจะติดตัว ball head นิดนึงนะฮะ ก็จะแพนแบบนี้เลย หรือจะถ่ายแบบมุมตรงๆก็ได้นะครับ เป็นมุมแพนปกติเลยนะฮะ เราก็ปรับให้มา plate เข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนปกติที่ถ่ายทั่วๆไปของสไลเดอร์เลยนะครับ แล้วกด play ถ่ายได้ สาม แบบนะครับ มุมแพนปกตินะครับ Parallax และ Panorama นั่นเอง สไลเดอร์ตัวนี้นะสามารถรับน้ำหนักกล้องได้ถึง สี่ กิโลกรัมในแนวนอน และ สองจุดห้า กิโลกรัมในแนวตั้งนะ ซึ่งผมจะตั้งตัวสไลเดอร์เข้ากับขาตั้ง Manfrotto สองเก้าศูนย์ Dual Kit นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆทำการกดเปิดขึ้นมา แล้วก็กด Calibrate นะครับ หนึ่ง ครั้ง เสร็จเรียบร้อยเราก็กด play นะครับ เพื่อที่จะกำหนดจุด A point B point นั่นเองผมก็เลือกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าพอผมกด pause ปุ๊บเนี่ยสไลเดอร์จะตกลงมาทันทีนะฮะ มันจะไม่โฮตำแหน่งนะครับ หากเราเซตแบบแนวตั้งเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้มือในการจับนะครับ manual มือนะฮะ ปุ๊บ อ่า A เห็นไหมตกลงมาเลยนะครับ ให้ใช้ manual มือจับไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม A นะฮะ สมมุติเอาตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยลงมาหน่อย พ้นโต๊ะแล้วก็กดปุ่ม B จากนั้นกดปุ่ม play ครับ แล้วก็ loop ให้มัน infinity นะฮะ อ่าแล้วอาจจะปรับความเร็วให้แบบช้าๆหน่อย อ่าจะเห็นว่าหากเราปรับช้าเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยเขาเอาน้ำหนักกล้องอยู่นะฮะ กล้องตัวนี้หนักประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเนี่ยแหละ จะเห็นว่าถึงเราปรับช้าสุดเนี่ยตัวมอเตอร์ก็ไหลอยู่นะครับ ไม่มีการ jerk ไม่มีการกระตุกนะครับยัง smooth อยู่ดีนะแต่จะช้าหน่อยสำหรับข้อเสียของรางสไลด์ตัวนี้เลยนะฮะในเรื่องของวัสดุเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแฟนซีเหมือนกับของคู่แข่งนะครับที่เขาใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์มาทำเป็นรางสไลด์นะตัวนี้จะเป็นโลหะธรรมดาเลยนะครับผมและอย่างที่สองเลยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้แนวตั้งนั่นเองที่ผมพูดไปนะเนื่องจากว่าเวลาเรากด pause เนี่ยมันจะไม่โฮตำแหน่งนะครับมันจะไหลลงเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้มือประคองในการกำหนดจุด A จุด B นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของการใช้ร่วมกับตัว Video Head หรือ Fluid Head เวลาที่เราเอาสไลเดอร์เข้าไปวางไว้บน Video Head นะฮะ เราจะต้อง make sure นะครับว่า ตัว plate ที่มาติดกับตัวสไลเดอร์เนี่ยมันยึดแน่นจริงๆ ผมแนะนำนะครับให้ใช้ plate ที่เป็นสกรูแบบ สามส่วนแปด นิ้วจะแน่นที่สุดนะครับหรือจะเป็น หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว แต่ก็ขอให้เป็น สอง รูขึ้นไปนะครับเป็น สอง รูกำลังจะดีนะครับให้แน่นๆเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้งานหากมันขยับได้นะครับมัน wobble ได้เนี่ยเวลาที่กล้องเอนไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะแอนลงซ้าย หน่อยๆนะครับเวลาไปทางขวามันก็จะแอนขวาหน่อยๆซึ่งสไลเดอร์ตัวนี้จะยังไม่มี supporting arm นะครับที่เป็นขาสำหรับจับตัวขาตั้งนะด้านซ้ายด้านขวาเพื่อทำให้นิ่งนะ อาจจะเนื่องด้วยสไลเดอร์ตัวนี้เขาสั้นแค่ หกสิบเซนติเมตรเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นสไลเดอร์ที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับของทาง Accsoon นะฮะ ที่ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องพึ่งแอปนะมอเตอร์ก็ smooth แทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับแถมยังถ่าย Parallax Panorama ได้โดยที่ไม่ต้องมีแผ่น Tilt Head ด้วย และมาในราคาที่ถูกกว่าแบรนด์อื่นนะครับ โดยรุ่น เอส หกสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน เอส สี่สิบ นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี